ตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ คือเครื่องปรุงว่าจะมีอย่างแน่แซ่บบ่แซ่บอยู่ตรงนี้ หนึ่งก็คือมีตะไคร้กับกระเทียมที่ตำใส่กันนะครับ กับพริกแห้ง ต้องใส่พริกแห้งเท่านั้น ถึงจะแซ่บ ต่อมามี ใบมะกรูด ใบมะกรูด แล้วก็มีรสดี รสดีนะ ไม่ใช่รสชั่ว แล้วก็มีน้ำปลาครับ น้ำปลานิดหน่อย น้ำปลา แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือ เนี่ย นี่อย่างนี้ หอย ซอสหอยนางรมครับ ขาดบ่ได้เลยตัวนี้ แซ่บบ่แซ่บอยู่นี่ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว โอเคครับ เดี๋ยวเรามาปรุงกัน อันดับแรก ใส่อย่างก่อนนะ ใส่พริกก่อน พริกตะไคร้ กระเทียมก่อน ตามด้วยรสซั่ว รสดีครับ รสดี ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ขนหัวร่วง ค่อยว่ากัน หมดซองเลย ซอสหอยนางรม มันสิให้เฮ็ดเนื้อเหนียวๆ แล้วก็มีกลิ่นของเครื่องเทศที่ติดกับเนื้อไก่นิดนึง ถ้าบ่ใส่อ่ะมันจะบ่เหลือง อันนี้ถ้าใส่เนื้อมันจะเหลือง อันนี้คือกัน ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย อันนี้เน้นเครื่อง เน้นเครื่อง โอ้ เกือบหมด ตามด้วยซอสซีอิ๊วขาว ป๊าด เค็มบ่น้อไปเนาะ น้ำปลาใส่ไปเถอะ บ่เนาะ ใส่น้ำปลาพร้อม จะได้กลิ่นของน้ำปลานิดหน่อย คนครับ อันนี้คน ซกเล็กซกเล็กเข้าด้วยกัน อันนี้สูตรขอนแก่นครับ สูตรขอนแก่น สูตรทางขอนแก่นเขาเฮ็ดประมาณนี้ แต่เปิงบ้านไผเด้ เปิงบ้านไผเปิงบ้านมัน เข้าไป เข้าแล้ว จากนั้น ใส่ใบมะกรูดครับ
หกหมด
มานั่น ใส่เพื่อหยังใส่เพื่อดับคาวครับใบมะกรูด แต่จริงๆเขาก็ไม่ได้กินหรอกวะ โอเคครับ เดี๋ยว ใส่หม้อเข้าไป เดี๋ยวเราหม้อหนึ่งไม่ใส่ เอ้าหม้อหนึ่งไม่ใส่
ไม่ใช่ตรงนั้น
โอ้นี่เหรอ
ห่วย
สีเฮ็ด ตอนใต้น้ำก็คือเขาต้องใส่ตอนก่อนแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างบนเป็นอย่างเขาเรียกว่าตอนใต้น้ำนะครับ คือมันจะใส่ไอ้น้ำ เฮ็ดให้ เนื้อไก่บ่ไหม้ เอาตักใส่เลยครับ ในไก่นี่มันสิมี น้ำอยู่แล้ว หรือเขาสิเพิ่มน้ำก็ได้ ยังในหม้อก็บ่ไหม้ อาศัยว่าเปลี่ยนน้ำดู พี่ขวัญตั้งไฟผมนะ
มันบอก
โอ้อันนี้ไก่2ตัวนะครับ เกือบเต็มหม้อ ส่วน ไก่ไปซื้ออยู่ใส่แถวแถวระยองนี่เดี๋ยวอยู่ ข้างต้นคลิปน่ะผมถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวถ้าผู้ใดมาถึงตอนนี้ก็ค่อยย้อน กลับไปเบิ่ง โอเคครับอันนี้ครัวแล้วแต่กินนะครับครัวแล้วแต่กินอ่ะ ครับ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เอาตั้งหม้อนะครับตอนนี้คือเขาสิบ่มีน้ำบ่มีหยังมีแต่ไก่หรือว่าถ้าอยากบ่ให้มันแห้ง ถ้าบ่อยากให้มันแห้งนี่ เติมน้ำไปนิดหน่อย เพราะว่าบ่ต้องเติมหลายครับเพราะว่าในไก่มันมีน้ำอยู่แล้ว ประมาณนี้ แล้ว ตรงนี้คือเขาสิเอาน้ำไว้ข้างบน แล้วก็ให้มัน ถ่ายเทความร้อนมาหา น้ำตรงนี้แล้วน้ำตัวนี้มันจะร้อนแล้วเขาค่อยเปลี่ยนน้ำตรงนี้ ถ้า กะละมังตอนนี้น่าจะประมาณ 3-4 น้ำ คอยเบิ่งหอยมันฟิวเข้าขอบมันถ้ามันฟิวหลายมันสิบ่ใครสุก มันสิสุกน้ำสุก เดี๋ยวเราต้องเบิ่งก่อนว่ามันฟิวบ่สุก โอเคครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนมันสุกครับ ครับ